พระปทุมพุทธเจ้า หลังจากพระศาสนาของพระอโนมทัสสีพุทธเจ้าได้ล่วงไปแล้ว จึงได้ถึงสมัยของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าพระปทุมพุทธเจ้าซึ่งอยู่ในอันตรกัปถัดมาในวรกัปเดียวกัน พระประวัติ พระปทุมพุทธเจ้าประสูติเป็นพระมหาปทุมราชกุมารในราชวงศ์กษัตริย์แห่งจำปกนคร พระราชบิดาทรงพระนามว่าพระเจ้าอสมราชและ พระราชมารดาทรงพระนามว่า พระนางอสมา พระประยุรญาติทั้งหลายได้ขนานพระนามว่าปทุมะเพราะเมื่อพระองค์ประสูติ ได้บังเกิดดอกบัวตกลงมาจากท้องฟ้าลงสู่มหาสมุทรทั่วทั้งชมพูทวีป มหาปทุมราชกุมารทรงเกษมสำราญอยู่ในปราสาทสามหลังชื่อนันทุตรวสุตระและยสุตระ มีพระมเหสีพระนามว่าอุตราเทวีและทรงมีสนมนารีแวดล้อมอีก 33,000 นาง วันหนึ่งพระมหาบุรุษทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่คือคนแก่คนเจ็บคนตายและนักบวช พระองค์จึงมีพระทัยน้อมไปทางบรรพชา เมื่อพระนางอุตราเทวีประสูติพระโอรส พระนามว่ารามราชกุมาร จึงได้เสด็จออกบรรพชาด้วยราชรถเทียมม้ามีผู้ออกบรรพชาตามจำนวน1 โกติ มหาปทุมราชกุมารทรงบำเพ็ญความเพียรอยู่เป็นเวลา8 เดือนจนถึงวันเพ็ญเดือนวิสาขะ ทรงรับข้าวมธุปายาสจากนางธัญวดีธิดาของสุธัญญเศรษฐีกรุงธัญวดี และ รับหญ้า8 กำจากติตกะอาชีวกปูล่าใต้ต้นมหาโสนาหรือต้นอ้อยช้างใหญ่เป็นโพธิบัลลังก์ และได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในคืนนั้น พระปทุมพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาแก่พระภิกษุผู้บรรพชาตามจำนวน1 โกติ ที่ธนัญชัยราชอุทยานใกล้กรุงธัญวดีธรรม ให้พระภิกษุ1 โกตินั้นสำเร็จเป็นพระอริยบุคคล ธรรมาภิสมัย ธรรมาภิสมัยในพุทธกาลของพระปทุมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น3 วาระ คือ วาระที่1แสดงปฐมเทศนาธรรมาภิสมัยบังเกิดแก่มนุษย์และเทวดา100 โกติ วาระที่2แสดงธรรมแก่พระประยุรญาธรรมาภิสมัยบังเกิดแก่มนุษย์และเทวดา90 โกติ วาระที่3แสดงธรรมแก่พระโอรสธรรมาภิสมัยบังเกิดแก่มนุษย์และเทวดา80 โกติ ประชุมสาวกสันนิบาต พระปทุมพุทธเจ้าทรงประชุมสาวกสันนิบาต3 ครั้ง ครั้งที่1ทรงแสดงปาฏิโมกข์แก่พระสงฆ์สาวก100,000 โกติ โดยมีพระเจ้าสุภวิตะซึ่งนำข้าราชบริพารออกบวชเป็นประธาน ครั้งที่2ทรงแสดงปาฏิโมกข์แก่พระสงฆ์สาวก300,000 โกติณกรุงอุสภวดีในพิธีกรานกฐิน ครั้งที่3ทรงแสดงปาฏิโมกข์แก่พระสงฆ์สาวก200,000 โกติซึ่งตามเสด็จมาประชุมในป่าใหญ่ พระสาวก พระปทุมพุทธเจ้ามีพระสาวกองค์สำคัญ ได้แก่ พระอัครสาวก พระสารเถระ และพระอุปสารเถระ พระอัครสาวิกา พระราธารี และพระสุราธาเถรี พระอุปัฏฐาก พระวรุณะ พระวรกาย พระปทุมพุทธเจ้ามีพระวรกายสูง 58 ศอก มีพระรัศมีแผ่ออกไปทุกทิศ เมื่อพระชนมายุได้ 100,000 ปีจึงปรินิพพานพระศาสนาก่อนอันตรธานหายไปสามารถดำรงอยู่ได้ถึง 100,000 ปี ความเกี่ยวข้องกับพระพุทธโคดม ในสมัยของพระปทุมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐดั่งดอกอุบลพระศาสนาเจริญรุ่งเรืองยิ่งนัก พระโพธิสัตว์ได้บังเกิดเป็นพญาราชสีห์อาศัยอยู่ในป่าใหญ่ วันหนึ่งได้พบพระปทุมพุทธเจ้าพร้อมกับพระภิกษุสงฆ์กำลังทรงนั่งเข้านิโรธสมาบัติอยู่ณรุกขมูลโคนต้นไม้ใหญ่ พญาราชสีห์เห็นภาพอันควรแก่การเลื่อมใสจึงมีจิตยินดีคิดว่า เราจักทำการพิทักษ์รักษาผู้มีศีลอันสงบเหล่านี้ไม่ให้มีอันตรายเข้ามาใกล้ด้วยชีวิต แล้วเดินวงเวียนเฝ้าระวังภัยไม่ให้มีอันตรายเกิดขึ้น กับพระพุทธองค์ และพระสาวกไม่ย่อมออกไปหาอาหารจนร่างกายผอมโซตลอด7 วัน เมื่อพระพุทธองค์และพระสาวกออกจากนิโรธสมาบัติทรงเห็นพญาราชสีห์เฝ้าระวังภัยให้พระองค์และภิกษุสงฆ์ พระองค์ทรงกล่าวพุทธพยากรณ์ว่า พญาราชสีห์นี้นานไปในอนาคตกำหนดอีกหนึ่งอสงไขยกับอีกเศษแสนกัป จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งมีนามว่า พระศรีศากยมุนีโคดมพุทธเจ้า